ขโมยลูกชิ้นถุงเดียว ถึงกับเข้าคุกได้เลยหรือ สวัสดีครับ ทนายพรรค เม่นบางผึ้ง สำนักกฎหมาย STP Inter Law วันนี้เรามาตามกระแสข่าวกันนิดหนึ่ง มันมีข่าวที่เป็นที่ถกเถียงกันบนโลกโซเชียลกันอีกแล้ว ก็ถือโอกาสมาพูดคุยกันแล้วก็ให้ความรู้อะเนาะ โดยผ่านข่าว ก่อนอื่นเลยมาดูข่าวนี้กันก่อน ก็เป็นเรื่องการลักขโมยธรรมดาธรรมดา ข้อหาก็คือลักทรัพย์เนาะตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 334 เบื้องต้นถ้าลักทรัพย์เนี่ย โทษมันหนักไหม แล้วเหตุนี้มันหนักแค่ไหน ทำไมถึงพลาดได้ขนาดนี้ แล้วสุดท้ายผมจะมาคุยเรื่องทางออก แล้วก็แสดงความคิดเห็นส่วนตัวกันเนาะ เบื้องต้นเราช่องกฎหมายเราต้องมาให้ความรู้ด้านกฎหมาย ก่อนอื่นเลยเหตุการณ์นี้เนี่ย มันเกิดจากการที่คุณพี่ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย ไม่ต้องลงข่าวละเอียดเนาะเราไม่ได้เน้นข่าว มาขโมยลูกชิ้น ก็เป็นลูกชิ้นตามตลาดนัดอะที่เขาขายตามร้านส่งลูกชิ้น ส่งขายร้านก๋วยเตี๋ยวส่งขายร้านลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นทอด มันมีลูกชิ้นติดอยู่ในกล้องวงจรปิดเนี่ย2ถุงด้วยกัน คุณพี่ผู้ชายคนนี้ แวะขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด แล้วก็เดินมาหยิบลูกชิ้น1ถุงจาก2ถุงไปแล้วก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ขับออกไป ทีนี้เนี่ย เนื่องจากมันมีวงจรปิดเห็นหน้าชัดด้วย มันก็เลยจับตัวได้ไม่ยากเท่าไหร่ พอตำรวจจับมาได้ก็ต้องสอบปากคำ เฮ้ย กลายเป็นเรื่องดราม่า เรื่องน่าสงสาร ตำรวจออกปากเลยว่าน่าสงสารจริงๆผู้ชายคนนี้ คือไอ้การที่เขาลักลูกชิ้นไปเนี่ย เหตุมันมีว่าตัวเขาเป็นคนที่ยากจน พูดได้ง่ายว่าไม่มีจะแดก ต้องลักของกินเพื่อไปใช้กินใช้ดำรงชีวิต มันน่าหดหู่ น่าสงสาร เพราะนอกจากตัวเขาจะไม่มีกินแล้ว เขายังขโมยไปเพื่อทำอาหารให้คุณพ่อคุณแม่กิน คุณแม่ก็เป็นคนแก่อายุเยอะมากแล้ว ติดเตียง สภาพน่าสงสารมากๆ ชาวเน็ตก็เลยแบ่งเป็นสองพรรคสองพวกเหมือนเดิมว่า พวกหนึ่งบอกเฮ้ย มันมูลค่าประมาณ300เอง ช่วยเขาหน่อยได้ไหม ปล่อยเขาไปได้ไหมทำบุญ หรือว่า สมควรจะได้รับโทษเบา หรือไม่ได้รับโทษปล่อยไปได้ไหม อีกฝ่ายหนึ่งบอกกฎหมายมันก็ต้องเป็นกฎหมาย ในเมื่อทำผิด การลักทรัพย์จะน้อยจะมากก็เป็นการลักทรัพย์ ทีนี้มาดูกันว่า ไอ้การกระทำของคุณพี่ผู้ชายคนนี้ มันมีความผิดตามกฎหมายอะไรบ้าง เบื้องต้น ลักทรัพย์ไม่ต้องคิดเลย ลักทรัพย์เป็นมาตราพื้นฐานแน่นอน ก็คือนำทรัพย์ของผู้อื่นหรือผู้อื่นร่วมเป็นเจ้าของ ไปโดยทุจริต พูดง่ายๆว่ามึงไปเอาของคนอื่นไปโดยที่เขาไม่ยอมเลยแหละ จิตใจมึงทุจริตแล้ว อ่ะเพราะฉะนั้นเข้าลักทรัพย์แน่นอน เบื้องต้นลักทรัพย์เนี่ย โทษมันไม่ได้หนักขนาดนั้น โทษมันอยู่ที่คุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทขึ้นศาลแขวง ปัญหาคือเนื่องจากมันมีกล้องวงจรปิดชัดเจน 1เลยดิ้นไม่หลุดเห็นหน้าด้วย 2มันมีเรื่องของเวลาที่ลักทรัพย์ เขามาลักทรัพย์เวลากลางคืน เวลากลางคืนเนี่ย ภาษากฎหมายเขาหั่นกันยังไงเวลากลางวันกลางคืน เขาใช้แสงพระอาทิตย์เป็นหลัก ถ้าพระอาทิตย์ยังอยู่บนท้องฟ้า ก็ยังเป็นเวลากลางวัน ถ้ามืดแล้วไม่มีแสงอาทิตย์แล้วเป็นเวลากลางคืน ไม่ได้หั่นกันที่นาฬิกาเลขใดๆ แต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าคิดกันง่ายๆก็สัก 6 โมงทุ่มหนึ่ง มืดแล้วนั่นแหละ เวลากลางคืนเนี่ย มันไปทำให้ เข้าข้อหาการลักทรัพย์ข้อหาหนักในมาตรา 335 วงเล็บ 1 มี 12 ข้อผมเคยไล่ให้ฟังแล้ว วันนี้เอาเฉพาะเรื่องวันนี้ก็คือลักทรัพย์ในเวลากลางคืน ทำให้โทษมันหนักกว่าลักทรัพย์ปกติ ขึ้นพอสมควร นั่นคือ โทษเนี่ย จะเป็น ตั้งแต่1 ถึง 7 ปีปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 140,000 บาท จากปกติแค่ไม่เกิน3ปีไม่เกิน 60,000 บาท อันเนี้ย มันมีขั้นต่ำด้วย พูดถึงขั้นต่ำคิดถึงอะไร คิดถึง 112 ขั้นต่ำแม่ง3ปีศาลไม่สามารถพิพากษาให้มันต่ำกว่า โทษขั้นต่ำตามที่กฎหมายกำหนดได้ เพราะฉะนั้น ขั้นต่ำ1ปีนอนเนาะเรียบร้อย มาตรานี้ นะ นี่คือ โทษขั้นต่ำปรับขั้นต่ำ เงินค่าปรับก็คือเงินจ่ายให้รัฐ จ่ายเพื่อดัดสันดานให้มึงไม่ทำอีก ตั้งแต่ 20,000 บาทเป็นขั้นต่ำสรุปแล้วการที่มึงขโมยลูกชิ้น300 บาทครั้งนี้มึงจ่ายขั้นต่ำ 20,000 บาท หนักไหมหนักดี แต่ก็ต้องเข้าใจว่าคนไม่มีจะแดกนาทีนั้น แต่เขาก็ต้องคิดถึงอนาคตบ้างอะเนาะแล้วพ่อแม่จะอยู่ยังไงถ้าเขาโดนจับเข้าคุกเนี้ย แล้วถ้าไม่มีค่าปรับเป็นยังไง ไม่มีค่าปรับก็ต้องนอนคุกคืนละ500 บาทแทนค่าปรับ โดนปรับ 5,000 บาทก็นอนคุกคูณไปหารไป 5,000 หาร 500 10 คืน เคสนี้ปรับขั้นต่ำ 20,000 แปลว่าอะไร ขั้นต่ำ 20,000 หาร 500 หาร 500 40 คืนเป็นขั้นต่ำ นี่คือ ศาลลงโทษเบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้แล้ว นอนคุกเพิ่มอีก40 คืน จำคุกเป็นเบสเลย1 ปี นอกจาก จะในเวลากลางคืนแล้ว กล้องวงจรปิดมันถ่ายเห็นด้วยว่าคุณพี่เนี่ย จอดมอเตอร์ไซค์มาหยิบลูกชิ้นไปแล้วก็เอาขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่ออกไป มันโดนข้อหาหนักเพิ่มไปอีก มันเป็นการลักทรัพย์โดยยานพาหนะ ในมาตรา336ทวิ ผู้ใดกระทำความผิดตาม334 335 335ทวิ336โดยแต่งเครื่องแบบทหารหรือตำรวจหรือแต่งกายหรือโดยใช้อาวุธปืนหรือโดยใช้ยานพาหนะเพื่อความสะดวกแก่การทำผิดหรือพาทรัพย์นั้นไปหรือให้พ้นจากการจับกุม เขาใช้เป็นหรือก็แปลว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเข้าข้อนี้ทั้งหมด ต้องระวังโทษคุกหนักกว่าที่บัญญัติไว้ในมาตรานั้นๆกึ่งหนึ่ง แปลว่าอะไร ถ้าการกระทำตามมาตราเมื่อกี้ผมบอกว่ามันทำผิดตาม335ก็คือลักทรัพย์โดย ข้อหาหนักคือเวลากลางคืน จะต้องโดนโทษเพิ่มอีกกึ่งหนึ่งของที่บัญญัติไว้ จาก1 ปีถึง7 ปี ขั้นต่ำ1 ปี ก็แปลว่าอะไรขั้นต่ำอัพไปอีก ครึ่งเท่า คูณ 150% หรือคูณ1/1/2แล้วแต่จะคิดแล้วแต่สูตร เอาเป็นว่าโดนโทษเพิ่มอีกครึ่งหนึ่ง ปรับขั้นต่ำสตาร์ทที่ 20,000 ถึง 140,000 แปลว่าขั้นต่ำก็ต้องเริ่มที่ 30,000 ถึงกึ่งหนึ่ง 140,000 เท่าไหร่วะ คูณเลข 140,000 คูณ 1.5 201,000 เป็นโทษสูงสุด เอาเป็นว่า จะด้วยอะไรก็ตามไม่แนะนำให้ทำผิดอาญาเนาะเพราะว่า มันจะกลายเป็นว่าเราตกอยู่ในดุลพินิจศาล แล้ว ด้วยข้อหาเป็นข้อหาที่หนัก ถึงทรัพย์สินมันจะมูลค่าเพียงแค่ไม่กี่ร้อย รู้ไหมว่ามันเคยมีเคส เป็นแคชเชียร์เป็นเคาน์เตอร์นี่แหละรับเงิน ลักเงิน ลักแค่บาทสองบาทบาทสองบาททุกวัน แต่มันเป็นปี เขาฟ้อง365กรัมอย่างเงี้ยทั้งปีอ่ะ โอ้ยคุกลืมไหมนะคุณ เพราะฉะนั้น ความผิดตามกฎหมายมันคิดเป็นกรรม มันไม่ได้คิดเป็นกี่บาท อย่างไรก็ตามมาถึงทางออกกัน เมื่อกี้บอกแล้วว่าเพราะฉะนั้นคนนี้โดน335แล้วก็ โดนบัฟจากมาตรา336ทวิโดนอีกครึ่งเท่า ทีนี้ทางออก มันก็มีตั้งแต่ ถามว่าเคลียร์กับทางเจ้าของลูกชิ้นได้ไหม เจ้าของร้านขายส่งลูกชิ้นเนี่ย เนื่องจากคดีลักทรัพย์เป็นคดีอาญาแผ่นดิน อาญาแผ่นดินไม่สามารถยอมความได้แปลว่าเจ้าทุกข์เจ้าของร้านลูกชิ้นเนี่ยมาบอกฉันไม่ติดใจเอาความแล้วฉันสงสารฉันปล่อยฉันเห็นแก่ความกตัญญูของพ่อหนุ่มคนนี้ ตำรวจก็ไม่มีสิทธิ์จะถอนฟ้องให้ได้ แต่ผมเคยบอกแล้วใช่ไหมว่า ถ้าเจตนารมณ์ของผู้เสียหายมันจบ มันควรจะจบได้ ทางออกมันก็มี แต่มันเป็นข่าวอย่างเงี้ยอาจจะยากหน่อยแหละเพราะว่า ถ้าใช้ทางออกประเภทดังกล่าวเนี่ย มันจะเริ่มดูไม่ดีแล้ว ก็คือต้องทำยังไง ดูคนผิดจำคนผิด เฮ้ยเหตุไม่ได้เกิดลูกชิ้นนั้นเขาจ่ายเงินแล้วเขามารับไป ก็คือ พูดง่ายๆว่าก็ต้องหาทางให้หลุดได้ ยอมเคลียร์หลุดได้ นะอันนี้ก็เป็น ทริคว่าตำรวจเขาก็ใช้กัน ถ้าจะมาเถียงว่ายอมความไม่ได้นี่ก็ต้องบอกว่า มันก็พอจะมีเทคนิคอยู่แต่ตำรวจถ้าทำงานแบบถูกต้องมันก็ เขาก็ไม่ทำกันแต่ว่า มันทำได้เพราะตำรวจก็ไม่อยากเหนื่อยเหมือนกัน กลับกันถ้าเกิดทนายฟ้องเองต่อให้เป็นคดีความผิดยอมความไม่ได้ความผิดอาญาแผ่นดิน ทนายจะถอนฟ้องเมื่อไหร่ก็ได้ไม่เหมือนตำรวจอัยการเนาะอันนี้เป็นหนึ่งในข้อดีที่ ของการใช้ทนายเอกชน เราเคลียร์เงินกันจบเรื่องจบเงียบกิ๊บ ต่อมา เชื่อว่าคดีนี้มันเป็นข่าวดังออกมาแล้วหลักฐาน เผยแพร่ออกมาบนสื่อขนาดนี้แล้วคิดว่ายังไงก็ต้องเดินคดี เพราะว่าอย่างที่บอกมันยอมความไม่ได้แล้วหลักฐานมันชัด ว่ามีการไปหยิบมาจริง ข้อหานี้มันเป็นข้อหารักทรัพย์ ทางสู้ข้อหารักทรัพย์ง่ายที่สุดแก้ปัญหาด้วยเงิน คืนเงินเจ้าของร้านซะ จะเอาเงินไปวางศาลไปเงินไปให้เจ้าของร้าน แล้วก็ให้เจ้าของร้านเบิกความว่าได้รับเงินชดเชยค่าเสียหายแล้ว ไม่ติดใจเอาความ ในเมื่อโทษคุก ที่ศาลพิพากษามันไม่เกิน5 ปี ถ้าคุณพี่ไม่ได้โดนคดีมาก่อนนะ ฟังคร่าวๆคุ้นๆว่าเหมือนผู้ใหญ่บ้านกำนันอะไรจะบอกว่าคุณพี่คนนี้มันเคยมีคดีบุกรุกป่า ไปตัดต้นไม้ในป่า บุกรุกป่ามาเผาฟืนขาย เผาถ่านขาย ไม่รู้ว่าคดีนั้น จบไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็คือถ้าเกิดไม่เคยโดนรอลงอาญามาก่อน ไม่โดนจำคุกมาก่อนในรอบ5 ปีที่ผ่านมานะ ไม่ถึง5 ปีศาลสามารถให้รอลงอาญาได้ คดีลักทรัพย์คดีเกี่ยวกับทรัพย์ทั้งหมด ถ้าคุณชดใช้ค่าเสียหายเสีย ศาลก็จะเห็นว่าเราได้บรรเทา ถึงความเสียหายนั้นแล้ว เราสำนึกผิดแล้ว ศาลจะรอลงอาญาให้ เพราะฉะนั้นวิธีสู้ก็คือเคลียร์ค่าเสียหายซะ จะให้โดยจนเขาไม่ติดใจเอาความ หรือจะเอาเงินไปวางศาลในจำนวนที่เราเห็นสมควร ก็บอก300 บาท เอา300 บาทไปวาง อย่างนี้ ศาลก็จะรอลงอาญาให้ ทีนี้มาพูดกันเรื่อง อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวแล้วเนาะ แยกจากเรื่องเมื่อกี้ เรื่องเมื่อกี้เป็นแนวทางปฏิบัติ เรื่องข้อกฎหมาย กฎหมายก็คือกฎหมาย แต่ทนายไม่ใช่คนที่ ฟิตกับกฎหมายขนาดนั้น ทนายไม่ใช่ศาล อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวแล้ว คือ ต่อให้การกระทำมันเป็นการกระทำเพื่อความกตัญญู แต่ ผมก็มองว่ามันไม่สมควรอยู่ดี ทั้งนี้เนี่ย โทษควรจะปรับไหม ไอ้ที่บอกว่ามีขั้นต่ำ1 ปีเนี่ย เอาออกได้ไหม เหมือน112เลย ขั้นต่ำ3 ปีเนี่ย เอาออกได้ไหม คนเราทำผิดมีเจตนามีความหนักเบาความจังไรไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น ถ้าคุณปลดล็อกขั้นต่ำให้ ดุลอำนาจดุลพินิจศาล มันก็จะเปิดทางให้ ศาลรอลงอาญาได้มากขึ้น สามารถมองว่า เฮ้ยเรื่องนี้มันเบา ต่อให้มียานพาหนะ ต่อให้มันกลางคืน แต่ หนึ่งเลยทรัพย์สินมันนิดเดียวนิดหน่อย แล้วก็ทำไปด้วยความจำเป็นชีวิตกูรันทดจะไม่มีแดกจะอดตายอยู่แล้ว อะไรอย่างนี้ศาลก็จะได้ลงเบากว่า1 ปีได้เนาะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็แวะมาคอมเมนต์ความคิดเห็นกันได้ว่า คุณคิดว่าไอ้การกระทำความผิดกฎหมาย เพื่อครอบครัว มันยอมรับได้ไหม มันสามารถมองข้ามได้ไหม อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าคิดประเด็นหนึ่งสำหรับวันนี้ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับ